โค้ด สี่สิบเอ็ด All feelings come from what you believe to be true. No feeling exists in a vacuum. ทุกความรู้สึกล้วนเกิดจากสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นความจริง ไม่มีความรู้สึกไหนที่เกิดขึ้นลอยๆ โดยไม่มีรากฐาน คำอธิบายโค้ดที่ สี่สิบเอ็ด ทุกอารมณ์ที่คุณรู้สึกในแต่ละวันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างลอยๆ โดยไม่มีที่มาเลย ความรู้สึกทุกอย่างมีรากฐานมาจากความเชื่อที่คุณมีอยู่ลึกๆว่าสิ่งนี้คือความจริง ถ้าคุณเชื่อว่าโลกอันตราย คุณจะรู้สึกวิตก แม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองด้อยค่า คุณจะรู้สึกเจ็บ แม้ไม่มีใครว่าคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความสุข คุณจะรู้สึกดีขึ้นแม้สถานการณ์จะยังไม่เปลี่ยน ความรู้สึกเป็นผลลัพธ์ของความเชื่อไม่ใช่เหตุการณ์ และนั่นแหละคือกุญแจ เพราะถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อได้ ความรู้สึกก็จะเปลี่ยน และเมื่อความรู้สึกเปลี่ยน คลื่นพลังงานของคุณจะเปลี่ยน แล้วความจริงภายนอกก็จะเปลี่ยนตามในที่สุด นี่ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้รู้สึกดี แต่มันคือการปลดล็อกความรู้สึกใหม่ด้วยการเปลี่ยนสิ่งที่คุณเชื่อว่าจริงเท่านั้นเอง โค้ด สี่สิบสอง Excitement is the physical translation of your true core being. ความตื่นเต้นคือภาษาของร่างกายที่แปลออกมาจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ คำอธิบายโค้ดที่ สี่สิบสอง ความตื่นเต้นไม่ใช่อารมณ์ที่เกิดขึ้นเล่นๆ หรือแค่อารมณ์ชั่วคราว แต่มันคือสัญญาณตรงจากแก่นแท้ของตัวคุณเองที่กำลังบอกว่า เส้นทางนี้คือคลื่นที่ตรงกับตัวจริงของคุณที่สุดแล้ว เมื่อจิตที่สูงกว่าของคุณอยากสื่อสารอะไรกับคุณ มันไม่ได้พูดด้วยคำพูด แต่มันส่งพลังงานมาให้ และร่างกายของคุณจะแปลพลังงานนั้นออกมาเป็นความตื่นเต้น นั่นหมายความว่า เมื่อคุณตื่นเต้นกับโปรเจกต์หนึ่ง หรือรู้สึกมีพลังขึ้นมา แค่ได้คิดถึงบางเรื่อง นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือแผนที่ที่แม่นที่สุดในชีวิตของคุณ และเมื่อคุณฟังความตื่นเต้นของตัวเอง แล้วเดินตามมันไป คุณจะไม่เพียงแค่มีความสุข แต่จะได้เข้าไปอยู่ในเส้นเวลาที่กลมกลืนกับตัวตนที่แท้จริง อย่างแม่นยำที่สุด โดยไม่ต้องพยายามเลย เพราะความตื่นเต้นที่บริสุทธิ์ มันคือเสียงจิตวิญญาณของคุณที่กำลังพาคุณกลับบ้าน โค้ด สี่สิบสาม You never hold on to a belief unless you think it serves you in some way. คุณจะไม่มีวันยึดติดกับความเชื่อไหนเลย เว้นแต่คุณจะเชื่อว่ามันยังมีประโยชน์กับคุณอยู่ในบางด้าน คำอธิบายโค้ดที่ สี่สิบสาม ไม่มีความเชื่อไหนที่ฝังแน่นอยู่ในตัวคุณโดยไม่มีเหตุผล แม้ว่ามันทำร้ายคุณ หรือฉุดคุณไว้จากความสำเร็จ ลึกลงไปคุณยังรู้สึกว่าได้อะไรบางอย่างจากการเก็บมันไว้อยู่ บางทีคุณอาจจะยังไม่กล้าทิ้งความเชื่อเดิม เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัย หรือมันทำให้คุณไม่ต้องเสี่ยง หรือแม้แต่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าผ่านความลำบาก แต่เมื่อคุณยอมส่องแสงไฟเข้าไปดูมันแบบซื่อสัตย์จริงๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันยังต้องใช้มันอยู่ไหม ตอนนี้มันรับใช้ชีวิตแบบใหม่ของฉันอยู่หรือเปล่า แค่ความเข้าใจนี้จะเปิดประตูให้คุณปล่อยความเชื่อเดิมได้ทันที ไม่ใช่เพราะคุณต้องฝืนทิ้ง แต่เพราะคุณไม่ต้องใช้มันแล้วจริงๆ และเมื่อคุณไม่ต้องใช้ มันก็จะหลุดออกไปเองอย่างง่ายดาย โค้ด สี่สิบสี่ There is no such thing as a past life. All life exists simultaneously. There is no such thing as a past life. All life exists simultaneously. ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าชาติก่อน เพราะทุกชีวิตเกิดขึ้นพร้อมกันหมด คำอธิบายโค้ดที่ สี่สิบสี่ ในระดับพลังงานที่สูงกว่า เวลาไม่ได้ไหลเป็นเส้นตรงเหมือนนาฬิกา แต่เป็นสนามพลังงานของความเป็นไปได้ที่ดำรงอยู่พร้อมกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณเรียกว่าอดีตชาติ ชาติปัจจุบัน หรือชาติหน้า ทุกชีวิตเหล่านั้นคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตอนนี้ในคนละเส้นเวลา คุณไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียวของชีวิต แต่มีคุณเองในอีกหลายเวอร์ชั่นกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในมิติต่างๆพร้อมกัน และในบางช่วงชีวิตคุณอาจสัมผัสถึงตัวคุณเหล่านั้นผ่าน ความฝัน เดจาวู หรือการดึงดูดแบบไร้เหตุผล ต่อวัฒนธรรมหรือบุคคลบางแบบ สิ่งที่เรียกว่าการเข้าถึงอดีตชาติจึงไม่ใช่การเดินทางย้อนเวลา แต่คือการจูนคลื่นไปยังชีวิตอื่นที่มีอยู่ในขณะนี้ แล้วดึงเอาความเข้าใจหรือพลังงานที่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้มาใช้ได้ทันที คุณจึงไม่ต้องติดอยู่กับความเชื่อที่ว่า ฉันเคยเป็นใครในอดีต แต่ควรถามว่า ฉันกำลังจูนกับพลังชีวิตแบบไหนอยู่ และมันช่วยให้ฉันเติบโตในตอนนี้หรือไม่ เพราะชีวิตทั้งหมดคือกระแสเดียวกันที่ส่งพลังถึงกันได้ ถ้าคุณเปิดรับคลื่นนั้นจริงๆ โค้ด สี่สิบห้า Natural Anger lasts only about fifteen seconds. Anything more is judgment. ความโกรธตามธรรมชาติ จริงๆจะคงอยู่แค่ประมาณ สิบห้า วินาที ถ้ามากกว่านั้นแสดงว่าคุณเริ่มตัดสินตัวเองแล้ว คำอธิบายโค้ดที่ สี่สิบห้า ความโกรธเป็นเพียงแค่พลังงานดิบตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพื่อส่งสัญญาณบางอย่าง เช่น บอกว่าคุณกำลังถูกละเมิด ถูกจำกัด หรือกำลังหลุดจากความสอดคล้องในบางเรื่อง ตามกลไกพลังงาน ถ้าคุณแค่รู้สึกโกรธ ไม่ยื้อ ไม่ต่อต้านมัน มันจะไหลผ่านตัวคุณไปในเวลาไม่เกิน สิบห้า วินาที แต่ถ้าคุณยังโกรธต่อหลังจากนั้น แปลว่าคุณเริ่มใส่เรื่องราวลงไปแล้ว คุณเริ่มคิดซ้ำ ตัดสิน ซ้ำเติมตัวเองหรือผู้อื่น เช่น ทำไมฉันถึงปล่อยให้เขาทำแบบนั้น นี่ฉันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ เขาไม่เคารพฉันเลย ฉันต้องสู้กลับ การโกรธที่ยืดเยื้อจึงไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่กลายเป็นการบังคับตัวเองให้จมอยู่ในคลื่นที่ต่ำ ผ่านการตัดสินทั้งตัวเองและผู้อื่น ซึ่งนั่นต่างหากคือรากลึกของความทุกข์ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะไม่กลัวความโกรธ และจะรู้ว่าแค่รู้ตัวแล้วปล่อยมันอย่างอ่อนโยนก็เพียงพอแล้วในการรักษาใจตัวเอง